ซีคอนเป็นบริษัทรับสร้างบ้านรายแรกของประเทศไทยซีคอนมีความมั่นใจสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าทั้งในเรื่องของคุณภาพของงาน คุณภาพของการบริการที่สำคัญเราผลิตชิ้นส่วนถ้าเทียบเป็นพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านเนี่ยเราผลิตมาแล้วแล้วก็ใช้ไปแล้วกว่า 3 ล้านตารางเมตร มีการสร้างบ้านมาแล้วหมื่นกว่าหลัง สวัสดีค่ะ วันนี้ซีคอนรับสร้างบ้านยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เราอยู่ด้วยกันที่ซีคอนศูนย์งามวงวานค่ะซีคอนศูนย์งามวงวานตรงนี้เป็นบ้านตัวอย่างหลังที่ 2 ของซีคอนนะคะ คือหลังแรกของเราเนี่ยจะอยู่ที่ศรีนครินทร์ค่ะ อันนั้นจะเป็นสไตล์บ้าน 2 ชั้น แล้วก็หลังใหญ่ ส่วนหลังที่2เนี่ยที่งามวงวานจะเป็นสไตล์ตัว Modern นะคะ เป็นแบบบ้าน 3 ชั้นค่ะ บริษัทรับสร้างบ้านเนี่ยเราก็จะเห็นว่าพนักงานขายเองเนี่ยจะมีการ present ด้วยการใช้โบรชัวร์หรือไม่ก็โมเดลนะคะ แต่จุดหลักใหญ่ๆเลยเนี่ยเราอยากให้ลูกค้าเนี่ยมีประสบการณ์ตรงกับการได้มาสัมผัสบ้านตัวอย่างที่มีของจริงให้เห็นซีคอนเนี่ยเป็นบริษัทรับสร้างบ้านรายแรกที่มีบ้านตัวอย่างให้ลูกค้าได้มาสัมผัสจริงเลย บ้านตัวอย่างหลังนี้คือ custom ออกมาเพื่อตอบโจทย์กับลูกค้าแบบดั้งเดิมของเขาเนี่ยตัวแบบมาตรฐานเนี่ย apply มาจากตัวแบบเมโทร276 นะคะ ซึ่งเป็นบ้าน3ชั้น เป็นสำหรับครอบครัวคนรุ่นใหม่ มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกอีก 2 คนนะคะ แล้วก็ตัวบ้านเองเนี่ยจะเป็นสไตล์ Modern Luxury เป็นบ้านที่สำหรับสไตล์คนเมือง พื้นที่ไม่ได้เยอะมาก แต่สามารถที่จะมีฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบโจทย์ทุกคนในครอบครัวได้ ถ้าเวลาเข้ามาบ้านตัวอย่างหลังนี้นะคะ จะเห็นเลยว่า ว้าว คือเข้ามาปั๊บเนี่ยก้าวมาประมาณแค่2ก้าวนะ จะรู้สึกเลยว่า เฮ้ย บ้าน 3 ชั้น แต่มันมี double volume space ด้วยเหรอ อันนี้มันจะตอบโจทย์กับลูกค้าที่มีพื้นที่อยู่ในเมือง หรือว่าพื้นที่ที่ ไม่ได้เยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราพยายามดีไซน์บ้านเนี่ยให้มีจุดเด่น มันช่วยทำให้บ้านดู OR โปร่งโล่งสบาย อากาศเนี่ยถ่ายเทได้สะดวก ที่ดินนะคะที่ใช้เนี่ยประมาณ 97 ตารางวา เพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านหลังเนี้ยเราจะมีทั้งหมด 3 ห้องนอน ห้องน้ำที่นี่เนี่ยมี 5 ห้องใช้กันแบบสบายเลยค่ะ ไม่ต้องแย่งกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมี space ที่สามารถให้ทุกคนในครอบครัวเนี่ยได้มาทำกิจกรรมร่วมกันได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีส่วนของห้องนั่งเล่นเนี่ย2ที่นะคะ2ส่วนด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า 3 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ Double Volume Space เป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวพาไปชมค่ะ ห้อง Master Bedroom นะคะของคุณพ่อคุณแม่เราจะมีเตียงนอนนะคะเตียงใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ที่นั่งเล่นด้านข้างได้นะคะ ด้านหลังผ้าม่านเนี่ยต้องบอกว่าเป็นระเบียงที่ใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็ในห้องนอน master เนี่ยแบ่งออกเป็น 2 ส่วนก็คือเป็นโซนห้องนอนนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวตามกันมาค่ะ นี่เลยก็จะเป็นส่วนของตัว Walk-in Closet ด้วยนะคะ การรีวิวขายสินค้านะสามารถทำได้เลยตรง space นี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวห้องน้ำค่ะ กว้างขวางนะคะไม่ใช่เล็กนะคะ อันนี้จะแบ่งเป็นทั้งส่วนเปียกแล้วก็ส่วนแห้งนะคะ อันนี้จะเป็นโถงกลางนะคะ โถงที่เชื่อมระหว่างห้องคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็จะมาห้องเจ้าตัวเล็กค่ะ มาค่ะ นี่ไง present ก่อนเลย เป็นตัวบันไดนะคะ เป็นเชือกให้น้องได้เล่น ได้ใช้ ออกกำลังมี activity กับตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเตียงนอนนะคะ เราก็ดีไซน์ไว้สำหรับเป็นเตียง 2 ชั้นนะคะ เผื่อเพื่อนเขาอยากจะมานอนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้านข้างของเตียงเนี่ยก็จะมี space เล็กๆนะคะ ให้เขาได้เล่นใช้พื้นที่ได้ เดี๋ยวจะมีมุมส่วนตัวของเขาอีกนิดนึงนะคะ ในมุมของด้านการเก็บเสื้อผ้านะคะ มุมตู้เสื้อผ้าก็จะเป็นโทนลูกชายก็ต้องสีฟ้านะคะ จะเป็นโทนนี้นะคะ ที่เป็นตู้เสื้อผ้าสำหรับเขานะคะ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำในตัวค่ะ ห้องลูกสาวเนี่ยก็ต้องสไตล์หวานๆนะคะ ดีไซน์ของเตียงนอนเนี่ยจะคนละอย่างกันกับของลูกชายนะคะ มีมุมของเป็นมุมโซฟาที่อยู่กับตัวหน้าต่างด้านข้างนะคะ ลูกสาวเองเนี่ยก็น่าจะมีอะไรที่เขาเรียกว่าต้องเก็บต้องเล่นต้องประดับประดาเยอะหน่อยนะคะ ก็จะมีมุมส่วนนี้ให้เขาได้โชว์ของเล่นได้โชว์ของสะสมของเขาด้วยนะคะ ส่วนด้านข้างค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ตู้เสื้อผ้าของเขานะคะ แล้วก็มีโต๊ะเขียนหนังสือค่ะ อันนี้ทำการบ้านนะคะ เขียนโน้ตเขียนอะไรตรงนี้ค่ะ สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ได้นะคะ ถ้าดูจากที่ยืนเนี่ยจะเห็นว่า space มันค่อนข้างที่จะกว้างมากนะคะ ก็จะเป็นมุมนั่งเล่นที่ทุกคนในครอบครัวสามารถใช้ space ในส่วนนี้มาทำ activity ร่วมกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวาดรูปหรือว่าเล่นดนตรีหรือว่าอ่านหนังสือนะคะ แล้วที่สำคัญอยากจะโชว์เลยตรงนี้ค่ะที่บอกไว้นะคะ บริเวณห้องนั่งเล่นตรงนี้ค่ะ เราสามารถที่ยืนแล้วก็มองลงไปที่ห้องรับแขกด้านล่างได้ เคาน์เตอร์บาร์อย่างที่บอกค่ะว่าตัวนี้มันสามารถที่จะแบ่ง space ของระหว่างห้องรับแขกด้านล่างนะคะ กับส่วนของทานข้าวได้ จิบไวน์จิบเบียร์อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องเป็นทางการเราก็อยู่กันที่เคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้ ส่วนถัดไปก็จะเป็นมุมของโต๊ะทานข้าวค่ะ สไตล์เนี่ยก็คือว่าเราจะไม่ได้ fix ว่าจะต้องเป็นตัว เก้าอี้ที่เป็นเหมือนกันทั้ง 6 ตัวทำให้มีความหลากหลายในการดีไซน์ รูปแบบนะคะ ส่วนที่สำคัญตอนนี้เลย อันนี้เกี่ยวกับเรื่องปากท้องค่ะ ห้องครัวค่ะ ห้องครัวใหญ่กว้างจริงๆ คุณแม่หรือว่าคนที่ชื่นชอบการทำอาหารเนี่ยสามารถใช้พื้นที่นี้ได้อย่างลงตัวนะคะ ทั้งฮูดทั้งเตาไฟฟ้านะคะ การจัดวางเนี่ยก็เรามีการดีไซน์ให้ตรงนี้สามารถปรึกษากับทางสถาปนิกของซีคอนได้นะคะ และในส่วนของชั้นล่างเองก็จะมีห้องน้ำเช่นกันค่ะ เป็นห้องน้ำห้องใหญ่นะคะ อยู่บริเวณนี้ค่ะ การเลือกบริษัทรับสร้างบ้านเนี่ยค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือต้องสร้างความเชื่อมั่น แล้วก็ความมั่นใจให้กับลูกค้าได้ ซึ่งซีคอนเองเนี่ยค่ะยึดมั่นเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก ทั้งในเรื่องของคุณภาพ การให้บริการซีคอนเองเนี่ยปีหน้าจะครบ 60 ปีแล้วนะคะ ถือได้ว่าเป็นบริษัทแรกของบริษัทรับสร้างบ้านของประเทศไทยเลยซีคอนเนี่ยมีระบบซีคอนคือเป็นระบบโครงสร้างชิ้นส่วนสำเร็จรูปของเรา ที่เรามีการผลิตแล้วก็นำมาติดตั้งที่หน้างาน แต่ที่สำคัญค่ะในปัจจุบันเนี่ยซีคอนนอกจากว่าเรามีแบบมาตรฐานของเราแล้ว แล้วก็ทำตามที่ลูกค้าอยากได้แล้วเนี่ยนะคะ เราจะมีการรับสร้างบ้านตามแบบของลูกค้าเองด้วย เรามีทั้งทีมสถาปนิกนะคะ ที่คอยดูเกี่ยวกับเรื่องการออกแบบฟังก์ชันการใช้งานนะคะ มีทีมวิศวกรที่คอยดูแลเกี่ยวกับเรื่องงานก่อสร้าง ควบคุมงานก่อสร้างให้ได้ตามมาตรฐานนะคะ แล้วก็มีทีมประมาณราคาต่างๆ คือเรามีทีมที่ครบครัน ครบวงจรค่ะ อยากเชิญชวนทุกท่านที่ มีโปรเจกต์ว่าอยากจะสร้างบ้านเรียนเชิญมาที่ซีคอนนะคะเรามีทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ออฟไลน์ของซีคอนเนี่ย จะเป็นศูนย์รับสร้างบ้านรวมสำนักงานใหญ่จะมีทั้ง 5 ศูนย์ ศูนย์แรกก็คือที่ศรีพระยาสำนักงานใหญ่ ศูนย์ที่ 2 ก็คือที่ศรีนครินทร์ศูนย์ที่ 3 จะเป็นที่งามวงศ์วานที่นี่ ศูนย์ที่ 4 ก็คือจะเป็นที่บางแคนะคะ แล้วก็ศูนย์ที่5เนี่ยก็จะเป็นที่รามอินทราติดต่อซีคอนได้นะคะที่ 1391 ทุกสาขาเลยนะคะ แล้วก็ออนไลน์ก็จะเป็นFacebook ซีคอนรับสร้างบ้านนะคะ IG เราก็มีเหมือนกันนะคะ Twitter ค่ะ แล้วก็ตัว YouTube เองเราก็มีสามารถติดต่อได้ทุกช่องทางค่ะ